พี่น้องเอ๋ยคันเจ้าได้ขี่ช้างกั้งห่มเป็นพญา อย่าสิลืมชาวนาผู้ขี่ควายค้อนกาจ้ะพี่น้อง จ้ามื้อนี้มาพบกันอีกแล้วจ้ะพี่น้องทั้งช่องอีสานบ้านนาพามวนจ้ะพี่น้อง เอ่อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังแรงใจทั้งช่องให้เด้อจ้าเด้อฝากกดติดตามไว้เด้อจ้าขอบคุณจ้า จ้าพี่น้อง มื้อนี้ ยายสิพาพี่น้องมาชมเบิ่งงัว อ่างัวคอกนี่พี่น้อง งัวทั้งเบิดน่ะมีสิบห้าตัวจ้ะพี่น้อง ควายตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่าที่ยายสิพามาเบิ่งนี่ เอ่อเพื่ออยากให้พี่น้องเฮาเกษตรกร บ่ว่าสิเป็นคนใหม่ หรือว่าคนเก่า คนมีใจที่อยากคิดเลี้ยงงัวพี่น้อง อ่ารวมทั้งตัวยายพร้อมนี่แหละจ้ะพี่น้อง อ่าที่ได้เข้ามาเบิ่งมาชมนี่ เพื่อเป็นคติเอ่อเตือนใจสอนใจ ให้มีความ เอามาคิดเปรียบเทียบกันเบิ่งจ้ะพี่น้อง อาที่คุณแม่นี่หรือว่ายายนี่ เลี้ยงงัวมาแล้วเกิดการท้อแท้พี่น้องเอ้ย ก็งัวคุณแม่ก็สิบห้าโตคือกันเนาะ อาที่คุณแม่ในโพสต์ขายพี่น้อง ด้วยความที่ว่าท้อแท้บางทีก็ อ่อนอกอ่อนใจเมื่อยใจกับการเลี้ยง เพราะว่าหยังเพราะว่า กระแสงัวราคางัวมันถูกหลายพี่น้อง แล้วก็มีพ่อค้ามาวน มาซื้อถามซื้อจริงๆจ้ะคือถูกจริงๆเลยจ้ะพี่น้อง เกิดความท้อแท้อยากขายอยู่แต่ว่าก็เสียดาย เสียดายต้นทุนที่ซื้อมา เสียดายแฮงที่เฮาเอ่อ ไปหาเกี่ยวไปหาเลี้ยงมันมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็คิดไปคิดมาก็เลยก็มาเบิ่งพาพี่น้องมาชมเบิ่งคอกนี่ อันนี้เป็นตัวอย่างแบบใดแบบที่ว่า อันนี้บ่แม่นงัวเพิ่นดอกจ้ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นเลี้ยงรับจ้างจ้ะพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงรับจ้างปันเอาลูกกันพี่น้อง ที่คุณแม่มาเบิ่งก็ อยากให้มีแรงกระตุ้นว่า เพิ่นยังสามารถที่ที่เลี้ยงได้พี่น้อง ขนาดบ่แม่นงัวเพิ่นเพิ่นเลี้ยงอย่างดีพี่น้องเอ้ย เลี้ยงอย่างดีเมี้ยนขี้เมี้ยนเยี่ยวทำความสะอาด เฮ็ดนำดีพี่น้อง เอ่อ หญ้าก็เกี่ยวให้กินมื้อละสี่เที่ยวสามเที่ยวสี่เที่ยวย้านแต่งัวบ่อ้วน เพิ่นเลี้ยงเอาลูกปันกันเพิ่นก็ยังมีอกมีใจพี่น้องนี่ เพิ่นเอามาเลี้ยงสองปีแล้วล่ะจ้ะ ปีนี้เข้าปีที่สามจ้ะพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงหลายโต ปีหนึ่งก็ได้ลูกหลายโต คือเพิ่นก็ได้เร็วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้นั่นเพิ่นได้ลูกงัวที่แบ่งกับเจ้าของเขาเจ้าแล้วนี่เพิ่นได้หกโตแล้วพี่น้อง ในระยะเวลาสองปีเพิ่นได้เป็นงัวเพิ่นแล้วหกโต แต่เพิ่นก็เลี้ยงต่อไปจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ยังบ่ย่อท้อก็ยังบ่ถอยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วคุณแม่นี่เอ่อ งัวก็เป็นเอ่องัวเจ้าของคือว่าแบบว่าบ่ได้เลี้ยง ปันเอาลูกเอาเต้าคือเลี้ยงได้ขายได้ก็คือเป็นเงินเป็นคำของเจ้าของจังซี้นะ คุณแม่ก็สิมาท้อถอยอิหยังกะด้อกะเดี้ยแท้ ก็เลยมาเบิ่งคอกเพิ่นจ้ะพี่น้อง เพื่อเป็น เอ่อไอดอลหรือว่าเป็น อ่าความคิดความหยัง ให้เฮานี่มีแรงผลักดันให้เฮามีแรงมีใจเฮ็ดสู้พี่น้องนี่ เพิ่นก็ยังสู้ได้เนาะพี่น้องเนาะ เอาความอยากได้เป็นของตัวเองเนาะ มันยังสามารถเฮ็ดได้พี่น้อง แล้วเฮาสิท้อถอยไปหยังเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ยังสู้ว่างัวราคา อ่าถูกลงเพิ่นก็ยังบ่ท้อแท้ยังบ่ได้ยินคำเพิ่นเว้าว่าท้อว่าแท้เลยพี่น้องนี่ กับการเลี้ยงงัวพี่น้อง แต่ก็ก็ดีตรงที่ว่าเจ้าของงัวน่ะพี่น้องเพิ่นลงทุนให้ทุกอย่างเนาะ เพิ่นซื้อที่ซื้อทางให้ เพิ่นสร้างโรงโรงเรือนเพิ่นแบบว่าเพิ่นเป็นต้นทุนเงินนะพี่น้องแต่ว่า อ่าคนที่เลี้ยงงัวนี่เพิ่นก็เพิ่นก็ลงมือเฮ็ดเอาเองจ้ะพี่น้อง แต่เฮ็ดอ่าเจ้าของงัวเพิ่นก็ คิดเป็นเงินให้คือเก่าล่ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะเจอคนดีเฮาก็ต้องสู้ จ้าพี่น้อง คนเฮาสิสู้ได้อยู่ได้ ก็ญ้อนกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญเนาะพี่น้องเนาะ อ่ากำลังใจนี่ก็คือมาจากคนในครอบครัวล่ะจ้ะพี่น้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน สู้ต่อกันสู้ไปต่อกันสู้ด้วยกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อ่าคุณแม่ก็เว้าผิดเว้าถูกลิ้นพันล่ะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะสอนงัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย งัวก็งัวพันธุ์ใหญ่ อ่าพี่น้องมาเบิ่งคอกเพิ่นเด้อพี่น้องอันนี้เพิ่นเฮ็ดเอาเองเด้อจ้ะนี่ คนที่เลี้ยงงัวล่ะพี่น้อง แต่ว่าต้นทุนก็เป็นเจ้าของงัวเนาะ แต่ว่าอันเป็นแห้งเป็นหยังที่ เฮ็ดก็คือคนเลี้ยงงัวล่ะพี่น้องนี่ เพิ่นเฮ็ดเป็นลอกเป็นลอกเป็นลอกไว้พี่น้องเป็นห้องเป็นห้องไว้ ห้องนึงก็เป็นโคมเป็นโคมไว้พี่น้องแม่ลูก ทำความสะอาดทุกมื้อเด้อจ้ะนี่พี่น้องคอกเพิ่น เพิ่นบ่ได้ปล่อยเละตุ้มเป๊ะคือของยายเด้พี่น้อง แต่ว่า เพิ่น เพิ่นต้องเฮ็ดให้ดีนะพี่น้อง สมกับที่ว่าคนที่ไว้วางใจเพิ่นเนาะ แม่นเบิดเด้พี่น้องบริเวณ สานี่ก็จก แต่ว่าเจ้านี่หาแนวมาปลูกไว้ได้กินนี่ก็คือเจ้าได้กิน พี่น้อง หน่อไม้หน่อมีก็ปลูกไว้ริมสานี่กำลังออกหน่อจ้ะ เข้าหน้าฝนแล้วก็แตกหน่อพี่น้อง ก็พอได้อยากได้กินเนาะพี่น้องเนาะ สานี่ก็ ปลาหลายเด้พี่น้อง สานี่มีแต่ปลาเด้พี่น้อง อยากกินปลาก็ได้กินอยากกินหน่อไม้ก็ได้กินพี่น้องเอ้ย เข้าหน้าฝนมาบ่อึดแนวกิน นี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยู่ไปแบบธรรมชาติอีหลีจ้ะพี่น้องบริเวณกว้างขวาง เอ่อเดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปเบิ่ง อาขี้ขี้งัวเพิ่นกอกกระสอบไว้พี่น้อง ขี้งัวนี่ เพิ่นกอกไว้ขายขายคืนให้เฒ่าแก่อันงัวน่ะจ้ะพี่น้อง เพิ่นซื้อคืนในราคา กระสอบละห้าสิบบาทแหมพี่น้อง ก็ถือว่าเพิ่นก็ เพิ่นก็ซอยซอยอีกด้านหนึ่งจ้ะคือ คือบ่เฮ็ดให้อ่าขี้งัวมันอ่างคอกเนาะ มีหม้องปล่อยออกไป เฒ่าแก่เพิ่นรวยอยู่เพิ่นเอาไปใส่ป่ายางป่ายูคา เพิ่นซื้อที่ซื้อทางไว้หลายนี่พี่น้อง นี่กระสอบละห้าสิบบาทได้นี่จ้ะ ขี้งัว ขี้งัวล้วนๆเลยบ่ได้ปนแกลบปนหยังพี่น้อง นี่จ้ะก็เป็นรายได้อีกอย่างหนึ่งพอได้ซื้อ กับข้าวใส่แลงใส่ง่ายเนาะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะพี่น้องพามาเบิ่ง เอ่อคนที่เพิ่น บ่มีเป็นของตัวเองเพิ่นก็อยากมีเป็นของตัวเองพี่น้อง แต่ว่าก็น้อยคนดอกพี่น้องที่พ้อแบบนี้ สิว่า สิบในร้อยหรือว่าหนึ่งในร้อยพี่น้อง ที่เจอคนใจดีเฒ่าแก่ใจดี อ่ามาลงทุนให้แบบนี้พี่น้อง เจ้าเป็นคนที่ว่าบ่แม่นญาติกันเด้พี่น้องเป็นแค่คนรู้จักกันซื่อๆ เจ้าก็ ลงกล้าลงทุนให้ไว้เนื้อเชื่อใจ คนที่มารับภาระเลี้ยงงัวให้เพิ่นจ้ะพี่น้อง อ่าที่จริงแล้วเพิ่นรวยปานนี้เพิ่นบ่จำเป็นต้องว่ามาซื้องัวมาเลี้ยงงัว มาลงทุนมากมายเป็นล้านกว่าแล้วที่พี่น้องที่ลงทุนไปบริเวณนี้ ซื้อไร่ซื้อนาจกสาอ่าเฮ็ดหม้องอยู่หม้องเซาเจาะน้ำเจาะในดึงไฟดึงหยังเข้ามานี่บ่บ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ